ตีคะอยากได้กลับไปสักคันเลยค่ะ
อืม เอากลับไปวิ่งตรงไหนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้นี่รถแข่งที่เขาจัดเต็มอย่างนี้นะคันนี้
ว่าอยู่ เขาเขาเขาบอกราคานี่แบบว่ากระเป๋าแบรนด์ได้เลยใช่ไหมคะกระเป๋าแฟบ
คือถ้าใจรักแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไงแหมทีเธอซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปตั้งหลายตังค์ใช่ไหมนี่เขาเอาเงินมาทำรถหลายแสนก็ไม่เป็นไรหรอก
เออจริง เออใช่ใช่ อุ้ยแต่แบบสวยนะพี่ตีดูดิเครื่องยงเครื่องยนต์ของเขา
อ๋อเครื่องเข่านี่มันน่าดูสะอาดสะอ้านดูดีจังเลยนี่เป็นเรื่องที่มาจะคุยกันในวันนี้เลย
เอ อ ค่ะพี่ตีเรื่องของเราวันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับวันนี้โชว์เคสเรานำเสนอเรื่องราวของน้องนักแข่ง
ค่ะ ค่ะ
เยาวชนนะครับอายุยังน้อยเลย
เยาวชนด้วย โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ
ผลงาน กำลังมา
จริงป่ะพี่ตี
จริง
ตายแล้วแอปเปิลเองก็อยากรู้ว่าน้องเขาเป็นใครแล้วอ่ะ
โหถ้าอยากรู้อย่าเสียเวลาครับไปชมกันเลยครับ
ไปชมเลยค่ะ
จี ที Showcase สนับสนุนโดย อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์อิตาลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลวาโต GoPro Be the Hero คนที่เราจะคุยด้วยวันนี้นะครับพร้อมแล้วครับนี่สารวนดูรถอยู่เลยอ้าว
อ้าวสวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอแล้วฮะเนมคุงนะฮะแม่มุมนี้เห็นแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าตัวใหญ่เมื่อกี้ลงไปเห็นช็อตที่วิ่งวิ่งนะฮะตัวเท่านี้เองนะเด็กๆนะเนมคุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสามเองครับเพิ่งเพิ่งขึ้นสิบสามครับ
สิบสามเองฮะ โอ้โห ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะจักริน
ชื่อจริง Jakkarin Sirinonthanawech ครับ
อืมนะฮะแล้วเราเนี่ยทำไมถึงได้เข้ามาขี่รถโกคาร์ทแบบนี้ล่ะครับ
ตอนเด็กๆผมป่วยไงฮะแล้ว
เออ
แล้วก็เลยพ่อก็เลยแบบหากีฬาให้ผมขี่แบบ
อื ม
ให้ลองเล่นกีฬา
อืม
ก็เลยเจอกีฬานี้ในทีวีก็เลยไปสมัครทรูวิชั่นดูแล้วก็ปราก้ฏได้ได้แรงขึ้นเยอะแล้ว
โอ อืม
ไข้ก็เริ่มหายเริ่มหายเริ่มหายจนกระทั่งติดใจครับ
อ๋อและตอนที่ไม่สบายเนี่ยแล้วขับครั้งแรกตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ขับครั้งแรกอายุตอนเก้าขวบเลยครับ
เก้าขวบเองโอ้มีเด็กกว่าเราไหมตอนที่เราไปขี่เนี่ย
ครับ ก็มีครับมีแต่เขาขับนานกว่าผมครับ
อืม อ๋อเราเพิ่งมาเริ่มจริงๆก็ตอนเก้าขวบ
ครับ
มาถึงวันนี้ก็แค่สี่ปี
ครับ
โอ้แต่ทำไมฝีไม้ฝีมือถึงพัฒนาคิดว่าเกิดจากอะไร
เกิดจากการฝึกซ้อมบ่อยๆครับแล้วก็อยู่บ้านก็
อืม
เจอฝึกซ้อมร่างกายไปด้วยครับ
อืม
แล้วก็เออเกิดจากที่พ่อแม่ บอกด้วยครับ
เออก่อนหน้าที่จะมาขี่โกคาร์ทเนี่ยเนมคุงอ่ะเคยเห็นเรื่องแข่งรถมาก่อนไหม
เออถ้าเคยก็เคยเห็นครับ
อืม
เคยเห็นไม่กี่ครั้งแล้วก็เปลี่ยนไป
อืมแสดงว่าครั้งแรกเนี่ยที่เราไปขี่เนี่ยพ่อแม่เป็นคนพาเราไปมากกว่าใช่ไหมไม่ได้เกิดจากเราใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
และจำความรู้สึกครั้งแรกได้ไหมที่เราไปลงของ True Vision ที่เขาจัด แข่งโกคาร์ทรู้สึกจะเป็นที่ อาร์ ซีเอ
อ๋อ
ป่ะ
ครับครับ
เออวันนั้นรู้สึกยังไงจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
เออเป็นยังไงบ้างวันนั้น
วันนั้นรู้สึกตื่นเต้นกลัวๆแต่พอขับประมาณสองสามรอบก็เออมันดีก็เลยกล้าขับ
เออ เออ แล้ววันนั้นน่ะผลงานเราเป็นไงครั้งแรกของเรา
โอ้ไม่ดีครับ
ไม่ดีนะ
อยู่เกือบสุดท้ายเลยครับ
เออแต่กลับกลายเป็นว่าเราเริ่มรู้สึกว่ามันเฮ้ย มันน่าสนุกดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เออตั้งแต่นั้นก็ขับมาเลยเราตอนนั้นคือเราเป็นคนบอกพ่อแม่หรือว่าเรา หรือว่าพ่อแม่เขายังเข้มงวดให้เราไป
พ่อแม่ถามก่อนครับว่าชอบไหมผมก็บอกว่าชอบครับก็เลยนับจากนั้นก็เลยขับมาจนยาวถึงณปัจจุบันนี้ครับ
อืม โอ้ที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ประวัติย่อๆนะครับว่าสี่ปีที่ผ่านมาทำไมเนมคุงถึงได้มาชอบรถโกคาร์ทนะครับเดี๋ยวเรายังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในการคุยกับเนมคุงอีกครับ เรื่องรถเนี่ยเรารู้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าเราขับอย่างเดียวเนมคุง
ก็รู้พอประมาณครับบางส่วน
อืม อืมเช่นเช่นเดี๋ยวลองพออธิบายพี่ได้ไหมมีอะไรบ้าง
ของรถ ก็จะมีเร่ง เบรกเครื่องยนต์หน่อยนึงแล้วก็ล้อ
อืม
แล้วแล้วก็โซ่อะไรพวกนี้ครับ
เดี๋ยวนี้เด็กๆอย่างเงี้ยที่ลงมาแข่งโกคาร์ทหรือมาเล่นรถอย่างเงี้ยมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกของรถเนี่ย
ถ้าจำเป็นไหมก็ต้องจำเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเรามีปัญหากับรถเราก็ต้องบอกอาการเขาให้ถูก
อืม โอ้บอกกับทีมช่างบอกทีมอะไรอืมแสดงว่าไม่ใช่ขับแค่ขับเล่นๆแล้วเนี่ย
อะไร ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องขับจริงจังก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย
ใช่ครับ
อืมมาถึงวันนี้เนี่ย นอกจากโกคาร์ทให้เรื่องของความแข็งแรงที่เรากลับคืนมาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กขี้โรคออดแอดแอดเนี่ยวันนี้ร่างกายโอเคละแข็งแรงสนุกแล้วเราได้อะไรเพิ่มเติมจากตรงนั้นอีก
เราก็ได้สมาธิเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความเข้มแข็งและความอดทนมากขึ้นครับ
อืมยังไงไอ้คำว่าแต่ละอย่างที่พูดมาสมาธิแน่นอนแข่งรถนี่ชัดเจน
สม สมาธิคือแบบ เรามุ่งมั่นกับมันแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจวางแผนในตอนขับรถอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาออกไปที่ไหนเราก็จะมีสมาธิอยู่นิ่งได้อะไรได้
อืมมีผลต่อเรื่องการเรียนไหมคิดว่า
ถ้ามีผลกับเรื่องการเรียนไหมก็มีหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าบางทีเราอาจขาดเรียนไปบ้างแต่ก็จะตามไม่ทันครับ
อืมมีความรู้มัน อืม อืมไอ้ความอดทนเนี่ยคืออะไรที่ได้จากการขับรถเนี่ยอดทนยังไง
อดทนสมมุติเวลาเราปะทะอะไรเราก็จะแค่นิดหน่อยก็จะเจ็บแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็จะรู้สึกแบบโอ้โอ้แต่พอมาขี่นี้มันรู้สึกแบบมีปะทะมากเราก็จะรู้สึกเออให้อดทนหน่อยให้อดอดกลั้นอดทนว่าเราต้องเข้มแข็งเราต้องอยู่ให้ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอันนี้คือในส่วนของร่างกายนะเพราะว่าโกคาร์ทนะครับต่างจากรถใหญ่นะคุณผู้ชมครับเรื่องระบบ
ใช่ครับ
absorb เนี่ยมันไม่เหมือนรถใหญ่นะมัน control ง่ายๆนิดๆๆๆไปแต่โกคาร์ทนี่มันใช้พลัง
เยอะ
มหาศาลเห็นแขนเล็กๆอย่างนี้นี่โอ้โหลงมานี่แทบจะ อย่างนี้เลยนะพี่ตีก็เคยขับนะครับรู้สึกเลยว่าโกคาร์ทนี่ไม่ธรรมดาและในเรื่องของจิตใจและอดทนเนี่ยมีผลยังไง
ใช่ ก็มีผลว่าให้เรา ไม่หวั่นเกรงไม่กลัวไม่กลัวฝรั่งไม่กลัวต่างชาติให้เราเหมือนแบบเราก็สู้เป็นเหมือนกันครับ
อืม อ๋อเพราะในสนามเนี่ยมันมีคู่แข่งที่หลากหลาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีทั้งรุ่นอายุนู่นอายุนี้
นี้ใช่ครับ
ตัวใหญ่กว่าเคยได้ยินชื่อเสียงเข้ามาว่าเออคนนี้เขาไม่ธรรมดาเราลงสนามนี่ถือว่าเราต้อง
ใช่ใช่ เราต้องสู้สู้
ฝึกใจ
สู้จิตใจครับ
จิตใจ อืมแหมที่พูดมาทั้งหมดนะยังไม่เห็นฝีไม้ฝีมือนะครับผมว่าได้เวลาที่เนมคุงต้องโชว์ฝีมือให้เราดูแล้วล่ะนะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมงั้นเดี๋ยวลงไปดูในสนามกันครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับจากเมื่อกี้นะครับยังแค่เดินตามท้องถนนเนี่ยนึกว่าเด็กมอมแมมที่ไหนพอใส่ชุดอย่างนี้เข้าไปกลายเป็นชุดแข่งเต็มที่เลยใส่อย่างนี้บ่อยไหมเนมคุง
บ่อยครับ
ปีนึงใส่แบบนี้เนี่ยลงสนามทั้งหมดกี่หนเนี่ย
โอ้หลายหนเหมือนกันมันเจ็ดแปดหนสิบหนเลยครับ
หลายขุมเลยเหมือนกันนะอืมนะฮะอย่าเสียเวลาเลยครับมาดูฝีมือน้องเนมคุงกันดีกว่าครับ